นี่กินข้าวกับอะไร กินข้าวให้เบิ่งดู เขาสงสัยมากเลย ทำไมผู้ชายต้องปั้นข้าวคำใหญ่ๆ ท่านเอาเข้าปากได้อยู่บ่ ฮะ ปั้นคำใหญ่เฮ็ดหยัง ลองดูนะ
มันจะอิ่มเร็ว
จริงบ่ มีหยังแม่นี่ มีทอดไข่ สมมุติปั้นส่ำใด ให้เบิ่งดู
นิดเดียว
โอ้ คือปั้นใหญ่แท้ อีหยังนี่ มีทอดไข่ อันนี้แจ่วอีหยังอ้าย แจ่วเหนืออ้ายว่าหยัง อันนี้มี เรียกว่าอะไร ไก่ใต้น้ำก็ไม่ใช่นะ มันจะเป็นเหมือน มีน้ำเยอะ เออ กึ่งๆ แล้วกัน แล้วก็จะมีขนมตบท้ายอีก
โอ้ เผ็ด เผ็ด เผ็ด
เผ็ด เผ็ดอะไร
แจ่ว
บ่เอิ้นเลยบ่กินข้าว กินผู้เดียว
เอิ้นมันสิอิ่ม
เบิ่งแจ่วบ่เผ็ดจั่งใดพุ้นน่ะ แดงแดง อันนี้แจ่ว แจ่วปลาแดก แดงมาก เบิ่ง ไข่เจียว แอบถ่ายผู้ชายกินข้าว ข้าวเหนียวเป็นติ๊บ เลี้ยงยังไงนี่ คือสิแซ่บเนาะ เรียบร้อย